บ้านเรานะคะตัวเลขที่อเมริกาตั้งมากับเราเนี่ยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะคะคือเยอะกว่าคาดพอสมควรเลยทีเดียว 36% ทีนี้ในมุมมองของภาคเอกชนมองอย่างไรกันบ้างนะคะคุณสันติธารเสถียรไทยค่ะ Future Economy Advisor สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะคะหรือ TDRI ก็อยู่ในฐานะของกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการเงินโพสต์ Facebook กรณีรัฐบาลสหรัฐเพิ่งประกาศกำแพงภาษีครั้งใหญ่ที่เปรียบเสมือนแผ่นดินไหวช็อกการค้าไปทั้งโลกก็ว่าได้ค่ะโดยทุกประเทศโดนภาษีอย่างน้อยนะคะ10%แล้วอีก60ประเทศก็โดนภาษีหมัดสวนภาษีหมัดสวนนี้วงเล็บไว้ว่าก็คือ reciprocal tariff นะคะก็คือภาษีศุลกากรตอบโต้ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยโดนถึง36%สูงกว่าหลายๆประเทศ After shock ของมาตรการครั้งนี้อาจจะรุนแรงและซับซ้อนเพราะว่าหลายประเทศอาจเลือกที่จะใช้ไม้แข็งตั้งกำแพงภาษีกลับไปสู้กันไปสู้กันมาทำให้การค้าโลกโดยรวมทรุดกว่าที่คิดบางประเทศอาจจะเสี่ยงนะคะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะซึ่งความเสี่ยงของอเมริกาเองก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันทำให้เมื่อตลาดอเมริกาเนี่ยเหมือนจะกลายเป็นเมืองล้อมด้วยกำแพงที่สินค้าเข้าไม่ได้หรือยากขึ้นทุกประเทศก็จะคิดคล้ายๆกันก็คือต้องส่งออกไปที่ตลาดอื่น ดังนั้นเนี่ยการแข่งขันก็จะเข้มข้นขึ้นทั้งสำหรับการส่งออกของไทยในตลาดที่3และสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆก็อาจจะทะลักเข้ามาไทยมากขึ้นเดิมการลงทุนในไทยค่ะได้จากการหลบเลี่ยงสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐซึ่งตรงนี้อาจจะชะงักหรือชะลอนะคะเพราะตอนนี้ไทยเองก็โดนภาษีในระดับสูงเช่นกันแม้ว่าเวียดนามเนี่ยจะโดนมากกว่าเราแน่นอนว่า ยังมีความไม่แน่นอนอีกหลายอย่างค่ะเช่นว่ากำแพงภาษีทั้งหมดนี้นะคะเราเจรจาได้แค่ไหนแต่ความไม่แน่นอนนี่เองที่ทำให้ธุรกิจต่างๆทั่วโลกต้องหยุดเพื่อรอดูและก็ปรับแผนซึ่งจะมีผลลบกับเศรษฐกิจการลงทุนทันทีซึ่งคุณสันติธารก็เชื่อค่ะว่านี่คือแผ่นดินไหวทางการค้าโลกที่มีผลกระทบต่อไทยอย่างมากแล้วก็อาจจะมากกว่าที่คนส่วนใหญ่เคยคิดกันแน่นอนนะคะส่วนตัวจึงมองว่าจำเป็นต้องมี วอร์รูม ค่ะทีมพิเศษที่มีทั้งภาครัฐเอกชนเตรียมรับมือกับเรื่องนี้และก็ให้เป็นเรื่องเร่งด่วนพิเศษด้วย ธุรกิจต่างๆเองก็คงต้องเตรียมรับมือกับแรงกระแทกปรับกลยุทธ์หาโอกาสในวิกฤตเช่นกันเพราะว่าช็อกครั้งนี้อาจไม่ใช่กระแทกระยะสั้นนะคะแต่จะมีผลปรับเปลี่ยนเศรษฐกิจการค้าโลกแบบระยะยาวด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ